สวัสดีก่อนนอนนะคะ มาอ่านหนังสือธรรมะสวัสดีนะคะ บุญยิ่งให้ยิ่งได้ไม่มีหมด หลายคนอาจเข้าใจว่าบุญกุศลที่เราแบ่งปันให้คนอื่นแล้ว จะทำให้บุญกุศลของเราลดน้อยลง ที่จริงแล้ว บุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไม่เหมือนกับสิ่งของอย่างอื่น คือยิ่งให้ยิ่งเพิ่มไม่มีหมด เปรียบเสมือนเทียนที่ติดไฟ ผู้อื่นนำเทียนเล่มอื่นมาขอจุด ยิ่งจุดมากเท่าไหร่ แสงสว่างก็ยิ่งเพิ่มทวีมากเท่านั้น การให้ส่วนบุญเป็นหนึ่งใน 10 ข้อนั้นเรียกว่าปัตติทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ดังนั้นการอุทิศส่วนบุญจึงเป็นการได้บุญสองต่อ กล่าวคืออันดับแรกเมื่อเราทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถวายสังฆทาน ไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญตักบาตร พิมพ์หนังสือแจกเป็นธรรมทาน เราก็ได้บุญจากการทำดีในส่วนนั้น อันดับต่อมาเราอุทิศส่วนบุญจากการทำความดีนั้นให้แก่ผู้อื่น เช่น ให้แก่ญาติที่ล่วงลับ สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร เทพเทวดาก็เกิดเป็นบุญอีกต่อหนึ่ง จึงกล่าวไว้ว่าการอุทิศส่วนบุญให้กับคนอื่นนี้ บุญไม่มีหมด มีแต่จะกลับพอกพูนมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยใจ เป็นสิ่งที่อยากให้เนาะ ถึงไม่ได้อะไร แต่ก็ได้ที่ใจเรา มีความสบายใจ มีความสุขที่ได้ให้ เพราะว่าเราถือว่าของสิ่ง ไม่ว่าเราให้อะไรไป มันก็ไม่ได้มากมาย หรือว่าเกินกำลังที่ทำให้ตัวเจ้าของเองเดือดร้อนนะคะ พอเหลือ พอมี พอแบ่งปันได้ก็แบ่งปันแค่นั้นเองนะคะ สุขที่ใด สุขที่ใจ ธรรมะสวัสดีก่อนนอนคืนนี้นะคะ <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แตงโมฉ่ำๆ หวานหวาน แล้วก็ชวบ อะโวคาโด อร่อยอร่อย <laughs> ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะ ไม่อ้วนหรอกค่ะ กินผลไม้ น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดี